สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้นะคะก็วันหยุดเนาะก็เลยมา มีเวลาสักนิดหน่อยนะคะได้มาทำคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวอยากจะให้เพื่อนๆไป รับฟัง คลิปนี้นะคะของอีหนิงขี้แพ้นะคะที่มันพูดในช่องของมันนะคะในวันนี้นะคะคือปีหกหกนะคะ อ่า แล้วก็ ดูนะคะว่าสันดานมันเป็นยังไงนอกจากจะกล่าวหาเรานะคะว่าไปยัดคดีหนึ่งหนึ่งสอง ไปวิ่งเข้าหาเหรียญทองยัดคดีให้มันนะคะโดยที่ไม่มีหลักฐานใดๆเลยนะคะโอก็ได้แปะเอาไว้ในชุมชนแล้วนะคะเบอร์โทรศัพท์ของเอ่อสน.ชนะสงครามนะคะที่ มีคนในซีบอกนะคะไปพิมพ์บอกว่ารับรู้มาว่า อีขี้แพ้เนี่ยมันถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองจากหมอเหรียญทอง ที่สน.ชนะสงครามนะคะซึ่งก็เป็น คนที่มาคอมเมนต์ใต้ซีบอกคนหนึ่งนะคะเขาคอมเมนต์ไว้แล้วทีเนี้ย อีขี้แพ้เนี่ยมันก็ร้อนมันก็เลยแคปแล้วก็เอาไปขึ้นที่ช่องของมันทีนี้ก็กล่าวหาเป็นตุเป็นตะโจมตีใส่ร้ายป้ายสีว่าโอเนี่ยคือคนคนนั้นก็คืออ่าพี่ Love Me Love My Dog นะคะว่าเป็นพี่ Love Me Love My Dog นะไปพิมพ์แล้วก็กล่าวหาใส่ร้ายทำคอนเทนต์ ป้ายสีเราเป็นตุเป็นตะนะคะว่าอีโอหรือว่าฝ่ายอีโอเนี่ยเป็นคนวิ่งเข้าหาเหรียญทอง เพื่อไปแจ้งหนึ่งหนึ่งสองมันนะคะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเอาเรื่องนี้ก่อนนะคะซึ่งเป็นคลิปในเอ่อเมื่อประมาณ หนึ่งวันที่แล้วนี่เองนะคะแต่โอได้ไปฟังรีรันช่องพวกเราเมื่อคืนนะคะก็เลยตัดมาให้ฟังกันว่าอีหนิงใส่ร้ายกล่าวหาโอว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเงินที่ระดมทุนช่วยไฟเย็นในตอนนั้นนะคะมาดูความเลวของมันนะคะว่าใส่ร้ายป้ายสีโอว่ายังไงบ้างนะคะ
การตลอดในการที่มึงมาใส่ร้ายป้ายสีกูอะ ไม่ต้องไปโหนง่ามกระโปงไอ้ตีโต้หรอกตีโต้มันจะควยยอกปากมึงให้นะวุ่นวายกับมันนะเออ ไม่ต้องพยายามหรอก อมเงินไฟเย็นเนี่ยถ้ามึงอยากรู้ว่าใครอมเงินไฟเย็นมึงก็ถามเส้นทางการเงินก็คืออีโอสิ เพราะอีนี่มันเป็นคนถือบัญชีถือเงินไฟเย็นไม่ใช่กูนะ กูเนี่ยเข้าไม่ถึงนะเพราะกูไม่ใช่เจ้าของบัญชีนะ ก็อธิบายให้ฟังก็ยังไม่เก็ตอีก กูไม่สนใจด้วยซ้ำตัวเลขเนี่ยมาถามกูกูไม่รู้เรื่องหรอกเพราะกูไม่แคร์มันไม่ใช่บัญชีกูกูจะไปสนใจทำไมอะถูกป่ะล่ะเรื่องเงินไฟเย็นเนี่ยกูพูดมาตลอดว่ามันไม่ใช่บัญชีกูและกูไม่ใช่เป็นคนเอาเงิน
มันมัน น้องผิง
จ้ะ
มันพูดมักง่ายปัสสาวะมักง่ายเห็นแก่ตัวมากเลยนะแล้วมันโยนโยนขี้ให้คนอื่นเขาเนี่ยมันมันสารเลวจริงๆเลยน้องผิง
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ความชั่วอีหนิงไม่ไม่เคยเป็นรองใคร ในโลกโซเชียลคนที่เหี้ยอันดับหนึ่งคือหนิง เราต้องยอมแพ้มันนะคะนะอันนี้คือเป็นความจริงที่เราต้องยอมรับว่าหนิงเป็นหนึ่งในโลกโซเชียลค่ะ เรื่องความเหี้ยนะคะ
บัญชีกูไม่รู้เรื่อง ส่วนใหญ่จะต้องเป็นอีแยมอีตีโต้มันจดกันเอาเองกูไม่สนใจ หรือว่าเจ้าของที่ไหลบัญชีก็ดูกันเอาเองกูจะพูดตลอด จดเอาไว้นะไม่รู้เรื่องนะกูไม่รู้เรื่องจริงๆเพราะว่ากูมันไม่ใช่
อื้อหือ อื้อหือ
คนเนี่ยอีโง่ถ้ามึงอยากรู้ว่าใครอมไม่อมอ่ะถามอีเอ๋อเพราะเงินมันอยู่ในบัญชีเอ๋อมันไม่ได้อยู่ในบัญชีอีหนิงอีหนิงไม่เคยมีบัญชีเปิดรับบริจาคกับใครนะเพพอกเพพาอะไรน่ะ
แล้วที่เขาโอนเข้าเพพาล่ะ
ก็ไม่มีใคร
อืม
และและและที่และที่เงินสดในมือยายนันน่ะที่เอาไปให้อ่ะกับมืออ่ะ
อืม
เออที่ hand in ไปอ่ะไปให้ในมือสดๆอ่ะ
เขาแจ้งทุกอย่างแล้วเขาก็แจ้งแล้วทุกอย่างเพราะฉะนั้นเขาเปิด
มันเท่าไหร่และให้เขาจริงอ่ะเท่าไหร่ ทำไมมึงไม่พูดเรื่องนี้อ่ะ
เขาเปิดบัญชีมาเขาเปิดบัญชงบัญชีเขาแจ้งทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหนั่นน่ะแล้วเขาก็ส่งโอนเงินไปให้อีนันเอาไปให้อีนันเงินสดโอนไปให้อีนัน
อะไรนะครับ ครับ
เงินน่ะเออ
แบบนี้นะ
ครับ
ค่ะแบบเนี้ยต้องให้คุณโอแช่งมันอีกทีหนึ่งค่ะว่า <laughs> ถ้าถ้าคุณโอไม่ได้อมเงินเนี่ยต้องแช่งอีอีเมือกอีกทีหนึ่งค่ะเอาให้มันกระจุยไปเลย
แช่งแช่งแช่งแล้วแช่งอีก
แช่งแล้วแช่งอีกเนี่ยไม่ได้โงยไม่ได้โงหัวออกมาจากนรกขุมขุมสุดท้ายเลยนะคะ
อ่าเป็นไงคะ กล่าวหาว่าไกลๆว่าจะโยนความผิดให้นะคะ ทั้งไอช่องหูเพวหี ทั้งตัวอีหนิงขี้แพ้เองนะคะ ก็พยายามจะโยนผิดมาที่โอว่า เออก็ไปถามสิใครกันแน่ที่อมเงินนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือโออธิบายเรื่องนี้ไปแล้ว ถึงขนาดกับว่าเปิดบัญชีเปิดหลักฐานเปิดทุกอย่างให้ดูกันไปแล้ว อธิบายแล้ว ก็คงไม่อธิบายซ้ำนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังคลิปนี้กันดีกว่านะคะ คลิปนี้คือคลิปที่อีหนิงขี้แพ้เนี่ย มันไปมุดหลังบ้าน คนที่มันพยายามจะไป รวบรวมระดมทุนให้กับไฟเย็นในตอนนั้นนะคะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมต้องไปมุดหลังบ้านนะคะทั้งๆที่ก็ ก็ประกาศหน้าจออยู่แล้วนะคะแต่ไปมุดหลังบ้านเขาแล้วก็ไปส่งคลิปเสียงเนี้ยให้เขาพูดถึงโอฮองเฮานะคะ ก็ตอนนั้นนี่ก็ประมาณผ่านมาน่าจะประมาณ สามปีได้ละตอนที่เราช่วยกันระดมเงินให้กับทางไฟเย็นนะคะซึ่งโอก็มีส่วนร่วมด้วยเล็กน้อยในการช่วยระดมทุนในครั้งนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนช่วยเก็บสะสมเงินไว้ให้นะคะก็ไปฟังดูนะคะว่ามันพูดว่ายังไงมันเองเป็นคนร้องขอให้โอช่วยที่จะเอาบัญชีของโอเนี่ยเป็นที่พักเงินนะคะและคลิปที่โออธิบายแจ่มแจ้งก็ได้แปะสลิปเอาไว้หมดแล้วว่าเงินก้อนสุดท้ายโอนเข้า PayPal ของยายสนั่นนะคะก็อย่างที่เห็นตามหลักฐานทุกประการนะคะก็ไปฟังกันนะคะเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบกันนะคะระหว่างในวันนี้ ที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน กับวันนั้นที่ช่วยกันแล้วมันไปพูดว่ายังไงมันพูดเองนะคะว่าได้มาร้องขอโอนะ ให้โอช่วย เอาบัญชีเนี่ยผ่านเงินให้พักเงินให้แต่ในวันนี้มา กล่าวหาเรา ว่าไปอมเงิน อยากรู้เรื่องอมเงินนี่ไปถามอีโอสิเหมือนจะโบยมาให้โอนะคะอย่างที่ พี เอส เอส บอกว่า เอ่อแช่งมันเลยสาปแช่งมันเลย มันท้าโอสาบานเนี่ยหลายเรื่องนะคะถ้าเพื่อนๆติดตามฟัง มันท้าสาบานโอไม่สาบานค่ะ นะแต่โอขอสาปแช่งเลยละกัน นะ ว่าสิ่งที่มันพูดออกมานะคะ ถ้าโอมีความบริสุทธิ์ เงินไม่เคยเหลือในบัญชีโอแม้แต่สลึงเดียวนะคะเงินที่ช่วยเหลือไฟเย็นนะคะ ไม่เคยเหลือในบัญชีโอแม้แต่สลึงเดียว ถ้าเหลือก็ขอให้ชีวิตของโอเนี่ยวิบัติชิบหายนะคะอย่าได้ตายดี แต่ถ้าสิ่งที่อีหนิงมันพยายามจะใส่ร้ายป้ายสี คือกล่าวหาว่าโอไปอมเงินไฟเย็น หรือว่ากล่าวหาว่าโอไปยัดคดีหนึ่งหนึ่งสองให้มันผ่านในเหรียญทองนะคะ ถ้าเป็นข้อกล่าวหาจากอีหนิงขี้แพ้ โอก็ขอสาปแช่งมันนะคะอีพันทิพย์ ชัยศรีรัม หรืออีพันทิพย์ ไรเนเคนะคะ ถ้ามีความคิดใส่ร้ายป้ายสีโดยไม่มีหลักฐาน ต่อโอซึ่งเคยเป็นผู้สนับสนุนมัน โอก็ขอสาปแช่งมันเอาไว้ตรงนี้ขอให้ชีวิตของมัน และคนในครอบครัวมันทุกคน จงประสบแต่ความวิบัติชิบหายอย่าได้ตายดีอย่าได้พบความสุข ขอให้ชีวิตมันพบแต่ความอดอยากยากจนข้นแค้นไร้คนสนับสนุนไร้คนเยียวยา ขอให้ลูกของมัน ที่มีสภาวะจิตไม่ปกติ ฆ่าตัวตายฆ่าแล้วฆ่าอีก ครั้งนี้หรือครั้งไหนๆก็ขอให้ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆขอให้จมอยู่กับความทุกข์ทรมานอย่าได้พบความสุขความสบายในชาตินี้ในชีวิตนี้ ขอให้ลูกผัวของมัน อยู่อย่างคนอนาถาไม่มีปัญญา support ลูกเมีย ขอให้ชีวิตของอีพันทิพย์ นะคะจงพบแต่ความวิบัติชิบหายทั้งครอบครัว นะคะแลกกัน นะคะเอาเป็นสาปแช่งเลยละกันไม่ต้องโลกสวยกันแล้วนะคะค่ะก็ไปรับฟังคลิปที่มันเคยพูดเอาไว้เมื่อสามปีที่แล้วเป็นเครื่องยืนยันว่ามันคือคนที่มาร้องขอความช่วยเหลือจากโอเองนะคะ
เราก็เลยคิดแผนกันใหม่โดยพี่ๆที่เป็น เอฟ ซี ที่ช่วยสมทบมาแกก็เลยออกไอเดียว่า อย่าอย่าส่งไปที่ลาวที่ลาวเราต้องต้องรวบรวมป้าหนิงเนี่ยต้องเป็นคนจัดการเรื่องนี้ป้าหนิงต้องรวบรวมให้มันได้เป็นก้อน ห้าพันสามพันหมื่นหนึ่งกระจัดกระจายไปเนี่ยมันกลายเป็นเบี้ยหัวแตกมันไม่ไม่ได้อะไรนั่นแหละหนิงก็เลยไปขอฮองเฮาเพราะหนิงแค่รู้จักฮองเฮาคนเดียวที่พอจะไว้เนื้อเชื่อใจได้หนิงก็รู้จักรู้จักตัวตนจริงๆของเขาเลยไงก็คบกันมานานเขาก็ไม่เขาก็ส่งของอะไรให้เราคือเขาบริสุทธิ์ใจกับเราทุกเรื่องไงฮองเฮาก็ไม่มีอะไรเขามีแต่ให้กับให้กับให้น้องๆที่เราเขาก็เสียสละร่วมด้วยช่วยช่วยช่วยบริจาคตลอด ก็เลยว่าเอองั้นก็ใช้บัญชีฮองเฮาได้ไหมอ่ะก็เลยไปคุยกับฮองเฮาบอกถ้าเกิดเราเรามี เอฟ ซี อ่ะที่เราระดมทุนกันได้ต่อไปเนี้ยหลังจากที่เรารู้ว่าเราต้องต้องซื้อตั๋วเองเนี่ย เราต้องต้องกองไว้ที่ใดที่หนึ่งแล้วเงินอ่ะจนกว่าเราจะได้ตั๋ว เพราะว่าหนิงรับปากกับไฟเย็นเขาไว้ว่าจะซื้อให้สามใบคนหกคนเนี่ยให้เขาหาเองสามใบแล้วหนิงเนี่ยจะจะจะระดมให้มันได้สามใบ เอ่อจะกี่หมื่นกี่บาทเราไม่รู้อะแต่ถ้าขาดเหลืออะไรอะเดี๋ยวฮองเฮากับหนิงเนี่ยจะเอาทุนตัวเองวางก็คุยกันอย่างเงี้ย ก็เลยเอาทุนเนี่ยนะไปกองไว้ที่ฮองเฮานั่นคือหลังจากที่เราจะต้องเดินทางและหลังจากเราจะต้องซื้อตั๋ว แต่พอพอพอถึงวันวันกำหนดมาปุ๊บอ่ากลายเป็นว่าพี่เล็กจันยาน่ะแกไป connecting ไปประสานงานกับเอ่อเอ่อ R R I I R P เนี่ย ไอ อาร์ บี เนี่ยเขาก็เลยเอาไอ้พวกระดมนายทุนที่มีตั๋ว เขาไม่ได้ซื้อเป็นเงินสดด้วยซ้ำตั๋วเนี่ยกลายเป็นว่าตั๋วเนี่ยได้มาจากการระดมมวลชนที่เขามีสะสมแต้มซื้อด้วยการเอาแต้มเนี่ยซื้อเอา เอาแต้มของหลายๆคนเลยแหละไปผสมเพื่อได้ตัวมาได้ตั๋วมาไม่งั้นน่ะเราก็ไม่มีเงินซื้อตั๋วหรอกปรากฏว่าไอ้เงินที่ไปกองไว้ที่ฮองเฮาอ่ะตอนนั้นมันก็มีอยู่ประมาณหกหมื่นเพราะจริงๆแล้วทุนมันมีอยู่แสนกว่าที่มันเป็นเบี้ยหัวแตกส่งส่งส่งไปลาวอ่ะที่อยู่ในฮองเฮาอ่ะหกหมื่นหนิงก็เลยจัดแจงส่งให้ฝ่ายเย็นเขาทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยพอร์ตตีโต้ภูผาสเลนอ่าแยมทั้งหมดหกคนเนี่ย ก็ได้ไปคนละหมื่นตรงเป๊ะๆเลยไปถามได้เลยถ้าข้องคาใจอะไรนะบาทสลึงหนึ่งเนี่ยนะไม่ต้องมาคิดอะไรเยอะ แม้แต่ค่าบริการที่จะต้องโอนน่ะเพราะมันต้องจ่ายค่าบริการเพราะฮองเฮาเขาโอนมาให้ที่ฝรั่งเศสเพราะว่าตีโต้เอ่อมารับเป็นเงินยูโรเพราะตอนนั้นถ้าส่งไปลาวเดี๋ยวจะเงินจะตกจะล่วงหน้าล่วงหลังอีกคือเรามาโชคดีตรงได้ตั๋วฟรีกลายเป็นว่าไอ้เงินที่เราเตรียมค่าตั๋วเนี่ยที่มันมีอยู่หกหมื่นกว่าเนี่ยก็กลายเป็นให้เขาติดกระเป๋าติดตัวกัน เออเขาก็เลยเลือกเป็นเงินยูโรฮองเฮาเขาก็รอจนเนี่ยทุกคนบินมาถึงฝรั่งเศส อ่ะก็โอนมาให้โอนผ่านมาเพย์พาอีหนิงและอีหนิงก็ไปแปลเป็นเงินยูโรเอาไปให้เขาที่หนิงบินไปเนี่ยเอาเงินไปให้เขา ส่งไปล่วงหน้าแล้วบางส่วนเพราะบางส่วนมันอยู่กับพี่นันที่มี เอฟ ซี บางคนเนี่ยเขาเอาเขาส่งเป็นดอลลาร์มาจากอเมริกาคือรวมเบ็ดเสร็จ complete เนี่ยมีเงินอยู่หกหมื่นกว่าบาทสามารถเอาหลักฐานถ้าใครข้องใจเนี่ยวางได้เลยแต่จะแจงให้เฉพาะคนที่เขาบริจาคที่เขาขาใจ อ่าใช่ไหมเพราะพี่พิมพ์ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าถ้าข้องใจเลยหนิงจะมีคำอธิบายได้เพราะฉะนั้นฮองเฮาเนี่ยเนื้อไม่ได้หนังหนังไม่ได้รองนั่งและเสียสละเนี่ยคือเสียงด้วยเผื่อใครจะมาแจ้งจับอะไรเขาก็ผิดอีก เขามีบริษัทใหญ่โตเขามีธุรกิจของเขาแต่เขากลับเอาตัวเองเนี่ยมาแลกกับเรื่องเสี่ยงอันตรายอย่างเงี้ยฮองเฮานี่มีแต่มีแต่เสียกับเสียคือเสียสละตัวเองนะ ขนาดหนิงบอกให้หักไว้สักห้าพันนะค่าบริการผ่านบัญชีอ่ะเผื่อมันจะได้จ่ายค่านั่นค่านี่ที่โอนมาเขาก็ไม่เอานะแถมเขาเอาเงินของเขาทบมาให้อีกเนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮองเฮาเป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์ไม่เคยมีมีเรื่องอะไรอย่างนั้นเลยไม่มีเลย ที่ไปเอาข่าวเก่าของอีเบี้ยวอะไรที่มันเล่นฮองเฮาเขาเนี่ย ฮองเฮาเป็นเจ้าทุกข์และศาลน่ะตัดสินไปแล้ว ว่าเขาโดนโจรกรรมเพชรโดนโจรกรรมนาฬิกาจากลูกน้องเก่าไอ้หมวดจ้าบตำรวจหมวดปลอมคนเนี้ยตอนนี้คดีความมันก็จบไปแล้ว เออไปรื้อฟื้นอะไรก็ไม่มีผลเพราะว่าฮองเฮาเขาชนะคดีเขาเป็นเจ้าทุกข์